อากิอาจูอาจูอาจีอาลูอาจี ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า มืดฝน
อลิส
เนาะ
อลิส
อยู่กับน้องอาลิสอีกแล้วไม่ได้เจอกันหนึ่งวันเมื่อวานบ่ได้มาหา
อลิส ยิ้ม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 
ยิ้ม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 
ยิ้มยิ้มอลิสยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 
อ่า ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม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 สิออกหน้าบ่
คือหนาวอยู่
อืม เมื่อไหนดอกกระเล้านี่พี่น้องอยู่หน้าบ้านยายรวยกำลังเบ่งบาน บ่ เป็นอีหยัง เป็นอีหยังคือบ่ว่าว่าจ่าบ่ อืม
ใช่อยากนอนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ หล่นมาอีกแล้ว
ใช่อยากนอนอีกแล้วเนี่ย
ดีแต่บ่แดดพี่น้องพอบ่ายมาแล้วก็มืดฝน เนาะตอนแรกว่าฝนสิไม่แห้งนะมืดมามืดมาผ่าห้องพำพำไม่ได้แล้วก็มิดซีรีตกปอกแป๊กหน่อยเดียวนึง ว่าฝนสิตกแห้งก็บ่ตกแห้ง เนาะเดี๋ยวรอลุ้นรอบค่ำๆยังมืดฝนอยู่เด้ มืดฝนเสมอเมื่อวานนี่ก็มืดฝนครับบ่ตก เนาะ อยากให้ฝนมันตกแห้งบึ้มบึ้ม น้ำเต็มให้เต็มคันพุ่นเนาะ สิได้ไปหาเก็บหอยเก็บปูเก็บป่าบ่ หึ เนาะ อายิ้มเร็วๆอายิ้มสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีป้าลุงนี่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 ยิ้ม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  สวัสดีจ้า หลานก็บ่ค่อยสบายพี่น้องมาหลายเป็นหวัดมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว เนาะ มื้อก่อนก็ไปหาหมอ ดอกไม้ดอกกะเลา จับเอา จับเอาเร็วๆ จับเอาเร็วๆ ว่าสิพากันออกนาได้มื้อนี้ บ่ ไปหาคุณยายอำมาลา แล้วก็คุณยายทวดเนาะ คุณยายทวดออกมาหลายหมื่นละหลานหน่อยยังบ่เห็น บ่ ไปวันเกิดคุณยายอำมาลาบ่ เนาะ อะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง อะเด้งดึงบ่ อะยืน อะยืนยืน วันนี้ใส่ชุดสีชมพู บ่เหมาะกับดอกกะเหลาวันนี้ เฮ้ยมึงเนี่ยดอกกะเหลานี่ ดอกกะเหลาสวยๆดูสิท่านผู้ชม เออนี่ ยื้อเอา ดอกกะเหลาหน้าบ้านอะยื้อเอาดิเห็นอยู่ นี่นี่ทางหัวนี่ เออยื้อเอา เร็วๆยื้อเอา ยื้อเอาเร็วๆเห็นอยู่นี่ ดอกไม้สวยๆเหมาะกับสีชมพู เมื่อก่อนมันมีสองต้นพี่น้อง ต้นนั้นนี่ต้นบักใหญ่หนึ่ง เขาตัดทิ้งแล้ว เนาะ
ต้นเดียวก็พอ แต่งามก็บ่มีนะค่ะมันยังเนาะ
มันก็บ่งามแต่มันก็สูง เนาะ เอาจึงจึงเอาจึงจึงเอาจึงจึงเอายื้อเอาดอกไม้เร็วๆในเทิงหัวเห็นเยอะ อืม ไปไปไป
บ่มีตากำลัง
มา อุ้ย ได้ชุดใหม่วันนี้ อุ้ย ออกหน้าบอ ฮะ ออกหน้าบอ ไปกินงานวันเกิดคุณยายอมราเออ เป็นคุณยายแล้วนะคุณยายอมรา ไม่ใช่คุณยายวรนาถนะ คุณยายอมรา บอ ออกหน้าบอ เนาะ ที่ใส่สุดนี่บ่ออกนั่นฮะ บ่ ผ้าก็ห้องหึมหึมอยู่ ฝนตกบ่พอปอกแปกปอกแปก ว่าสิตกแห้งก็บ่แห้ง มืดมาว่าสั่น ทั้งผ้ามืดทั้งผ้าห้องผ้าแตก ตอนนี้มิดชิมชิม ฝนบ่ตกซ้ำ ออกบ่นานะ ฮะ บ่ ไปเยอะ หรือสินอนเผาเฮือนนี่บ่
โดยจ้ะลูก ไปจ้ะ
บ่ สินอนเฝ้าเฮือนนี่บ่ เศร้าแล้วบ่เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้นะ
ใครแน่แล้ว
หึ ไข้แน่ อย่าเว้าหลายพี่น้องบ่มีก็ มื้อก่อนรู้สึกว่าเออดีขึ้น บัดมื้อวานบัดหนักมาอีก
กินยา
เป็นหวัดเป็นไอ
หรือบ่ได้เบิ่งยานะฮะ
กินยาจนเมื่อยกินแล้วแต่มื้อนี้ก็
บ่ยาฟ้าทะลายโจรนะกินซาไว
มื้อนี้ก็โอเคอยู่ เนาะตื่นเช้ามายามมื้อเช้าเพราะว่าเป็นหวัด
ยาฟ้าทะลายโจร บ่ได้เบิ่งนะหันหรือว่ามีจ้ะ
บ่ หลานน้อยก็เป็นหวัดเป็นไอ คือสีชมพูงามแต่สุดนี่บ่ สิใส่สุดนี้ หืม นาน อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าจ้องดิ อุ้ย อุ้ย เอาเอามาเต้นให้เบิ่งแล้ว เอา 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 นี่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 กระต่ายเต้นแล้วนี่ อ่ะเต้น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  เต้นกับกระต่ายเร็วๆ แน่ จับบ่ได้สับมันย่างหนี อุ้ยอุ้ย นั่น นั่น เอาจับเอาจับเอา จับเอาเร็วๆนาน เดี๋ยวค่ำๆก็จะได้พาหลานออกนาเนาะ ไปงานวันเกิด คุณยายอัมรา คุณยายอัมราจัดงานวันเกิด ห้างก็เตรียมอาหารแล้วพี่น้อง
บ่เห็นหยัง
เนาะ ก็มี ปลานึ่งมะนาว ยำรวมทะเล แล้วก็ทอดไก่ ว่าสิพัดข้าวขี้ข้านคือสิบ่ได้ผัด
หลายอย่าง
เนาะ จับเอาจับเอาเร็วๆนี่จับเอานี่นี่
มันยากยากเหรอ
จับเอา นี่จับเอาเร็วๆเร็วๆไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว มามามา คานมา อ้าวอ้าว
อ่าอ่ะ อ้าว
มันแหลมนั่น
ตัวน้อยมันอยากเล่นมากตัวน้อย
อืม อืม
ตัวใหญ่มันก็บ่บ่เล่นบ่ได้เลยมันคือตัวน้อย ตัวน้อยมันจะสั่งตา
จับเอาจับเอาเร็วๆจับเอา
คนมันยังทำอยู่บ่
หันมาพี่เร็วๆหันมาพี่
อิหยังวะ
เข้ามาหาหลานพี่น้องเมื่อวานบ่มีก็บ่ได้มาหา หลานก็ยังเป็นหวัดบ่เซาอยู่ ฮู้จักเล่นแล้วเด้ซุมื้อนี่อืม เล่นนั่นเล่นนี่ เอ้ยเอ้ยเล่นหยังเว้ย พี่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  หันมาพี่ นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ นี่ มันตัวใหญ่เล่นยาก เล่นแต่ตัวน้อย นั่นอมยังนั่น เอามา นี่ เอา <laughs> ดึงไปแล้ว <laughs> เอา มันสิไม่ค้อนใส่หนา
เบิ่งเอาหูมันออก
ถอดหูมันออกหูมันแหลมนะ
เอาหูมันออกนะ
เออ
อืม มันสิกินแล้วบาดนี้เบิ่งเบิ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปอมไม่ค้อนมันนะบ่
เฮ้ยมันสิค้อนใส่เด้นี่ อันนี้เอา เอาเบิ่ง
กระต่ายบ่มีหูแบบนี้แน่ เอาพูด สิมายื้อเออ อาคารมาเร็วๆจับเอาจับเอา จับเอาจับเอา อืม จับเอานี่ เร็วๆ มันย่างไปเลยจับเอาแล้วแม่ อ้าวพอสิจับเอามันก็ย่างหนี เอาจับเอาจับเอา เออเออเออ <laughs> นี่แน่ <laughs> คุณ อันเล่นกัน ห่วย นี่ โอ้ยไหลออกแล้ว อ่ะลุกลุกลุก
ลุกนะ ลุกนะ อึบ
เตรียมตัวออกนาเนาะ
หอบหอบอีกแล้วหน่อยลำ
ออกบ่ ออกบ่
ออกบอกนะ
แต่ว่าตอนนี้มืดฝนอยู่ในด้านนอก
เอานี่ มีแต่สิจับเอา
แน่
นี่ สุดเพิ่นก็ใหญ่ มีแต่น้อย จับเอา
ตื่นแต่เหิงแล้วบ่นี่
ทางกระตื่น
นั่นก็ตื่นบ่
กระตื่น
บ่ออกบ่นาแล้วบ่
เอามีไปใช้มาใช่ ไปเห็นช่องมือ
บ่ บ่
ใช้มา นั่นก็ใครแหน่ก็เศร้าไข่ จับเอา จับเอา
นี่
นี่ ตีลังกาแล้ว
เดี๋ยว จักหน่อยก็สิได้พากันหอบออกหน้าเลยพี่น้องตอนนี้สี่โมงแล้วเนาะ เนาะ ห้าโมงบ่ สิออกจักโมง บ่
ออกแล้ว
สิออกจักโมง ฮะ บ่ ออกไปเล่นเฮือนข่อยบ่
เออ เออเจ็บ
บ่ ออกไปเล่นเฮือนข่อยบ่ บ่ ออกไปหาคุณยาย
โดย
คุณยายทวด
มา
เนาะ คุณยายมาสองมื้อแล้วเพิ่นยังบ่เห็นคุณยายอยู่ บ่ คุณยายมาแล้วออกไปหาคุณยาย
เจ็บ มีแต่ยน
จะพาหลานออกไปหาคุณยาย
ออกไปหน้าหน่อยเดี๋ยว อากาศครึ้ม
ดีอยู่มื้อนี้บ่แดด ก็คือสิบ่ร้อน เนาะ
ๆเอาเพียว
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดีลูก
อ่ะบายบาย
สบายดี บ๊าย
ไปเจอกันที่นาเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย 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 นอนทั้งกระตื่น
มันแค่มอยบ่เว้า